เอามือข้างหลังดิ
เช้านี้ที่ภูเรือเป็นยังไงครับ
นี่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 
มัน พกระเบิด
<laughs>
พกระเบิด ยังดีนะ
เป็นไงครับตื่นเช้ามาอากาศ
นึกว่าเกาหลี
โอ้โหนึกว่าเกาหลี
แต่ว่าตอนเย็นนี้จะกินหมูย่างเกาหลี
โอ้แต่ที่เกาหลีเขาไม่มีขายนะครับหมูย่าง
เขากินมีแต่หมาย่าง
นี่คือใครครับเนี่ย
โอ้
ท่านนายกท่านนายก
โอ
ท่านนายก้ครับท่านนายก
โอ้ท่านนายกก็มาด้วยโอ
เออ้ เขาติดขาย
เออเราจะไม่ลืมเขา
เพราะเขาจะไม่พลาดเลย
เขาไม่พลาดทุกทริป
ยังไงครับ
ไม่เคยพลาด
ยังไงครับวันนี้
มัน
<laughs>
มันหนาว
เฮียหน่อยครับ เป็นยังไงครับ ว่า
เขาบอกว่าจะหมดตังค์กับเรื่อง อะไรนะ
ผู้หญิงผู้หญิงที่ไร้สาระใช่ไหม
เรื่อง เรื่องไม่มีประโยชน์เรื่องไม่เป็นเรื่อง
เฮียหน่อยครับ ทำไมเมียถึงให้มาครับ
สรุปแล้วสรุปแล้วเขาจะปั่นจักรยานหรือว่าเขาจะขี่เวสป้า
และเฮียหน่อยจะ ขี่จักรยานเหรอครับเนี่ย
This is the dawning of the rest of our lives on holiday. The representative from California has the floor. Seek out to the president, gas man. Bombs away is your punishment. Pulverize the Eiffel Towers. Who criticize your government. Bang, bang goes a broken glass and kill all the facts that don't agree. Triumph by fire, setting fires. It's not a way that's meant for me. Just cause, just cause, because we're out of I beg to dream and differ from the hollow lies. This is the